บัดนี้วันที่62เป็นวันที่1กรกฎาคมปีพุทธศักราช2568ข้าพเจ้านั่งสารพรจนีนำพาข้าถวายสิ่งศักสิทสัตยาพระสุภกคริระมัต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอัจฉริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายไหนข้าพเจ้าจึงจตั้งมั่นวิสัยจะได้มีสมาธิ่จะจตออ่งางหลายขราพยัญชนะในบทสวดอย่างตอนเนืเ่องด้วยเทินบทที่1นึ่บทกล่าวพระาารัตนตรัยอาลังสมาสำมุทโธพระกามพุทธังพระกวนตังกับพิวาเทมิสวากขาตัวพระมุ สวัสดิ์ติปันโนพระกรตัวสาวมากัสังโฆสังฆันิมนมลังี้วันที่สองบทบูชาพระเพรีพิณานาหังสัมมาสัมพุทธสุจิรังปรีณิพุถุคเนหิตธรรมโนธรรมิปารามิหิตจติสติยะวัชีวังหังตังกัมมังสังฆังสารังขตุปเชิมิรัตนตัยยังตรรมังเจตัง รามิสุเทธินาบติสามบทสุดจ e, ุม <m> ุนเทวดาสมันตาจักวาลลสุปตาขจันตุเทวตาธรรมสัทธมังมุนีราชสัจสุนันตุสักขมุขธรรสักเคมกาเมจารุเปคิริสิขาราตเตตันตาริเขมวิมาเนติเประเถจักคาเมตารุวะนะขหเหนะคีหาวัตุมหิเกเตปุมาจายันตุเทวตาเทวชะลัทราวิสเมขยักขักขันทภะขณาคาติตันตาสันติเกยังมุนีวรัง วราจนงสัทโวเมสุนันตุธรรมสวัสคิกโลยยมะพันตาธรรมสวัสคโลยยมะพันตาธรรมสวัสคโลยยมะพันตาบทที่สี่บทสวดปุพะภะคานามกัณณมุตตะสะพะกวโตุระตุสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะปะกวโตุระหะตุสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะปะกวโตุระหะตุสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตรสารณะขมมาปาธาพุทธังสารนังกัจฉามิธรรมังสารนังกัจฉามิสังฆังสารนังกัจฉามิทุติยมปีพุทธังสารนังกัจฉามิทุติยมปีธรรมังัังสรจ กชามิตติยมปีพุทธังสารนักชามิตติยมปีธรรมังสารนักชามิตติยมปีสังฆังสารนักชามิวุติโอปุสโสัจกิริยาคาถานาถิเมสารนังอัญญพุทุมเมสารนังวรังอิเินะสัจวะเชนะสตุโม โหตุสัพพทานะทิเมสรานังอัญญมโมเมสรานังวรังเอเตนะสัจาวเชนะสติเมโหตุสัพพทานะทิเมสรานังอัญงสังโฆเมสรานังวรังเอเตนะสัจาวเทนีนะสติเมโหตุสัพพทานบทที่เจ็ดบทสติรัตนปนาัคาถาพุทธังนัมเมรัตนพุตตาสริอจิตังคมังนัมเมรัตนพุตตาวิสุทธิสานังสังฆังนัมเมรัตนพุตตาสุสีอัตถีเอตังนัเมติระตังรัตนายาวะหังสัมมาสัมโมนีสริประวัตถุวิเศษสัพุทธะ ภูตังอัญโยยานยุตตะคุณายโยขาวะสัพพวัตตังสังสุมิตรตายมพิปิตเถรวยะถาตันติเอกังเอกังวินาตติตทิรแต่ทิตเรสัมมาสัมภเวนะโลกะโลกเกกจติจัตเจเรนจปาตุภูตังคัมภีรยามวิสชยังอติพุตัสสทังวิญญูหิปติธาชานเนหิวิชัญญารูปังโลกมิเกหิจิกกัฏฐานกุปาลภะณียังเกสันจิสุทุวิธิตังคุณากากายตานามิมิหยวัชนะตายาสุวิสุ ตปิมสมุตปัสสะตมะนางมานาสีสุทธภาษ,ษาสถานังปัญญาปุญญาคิถิกาณสาสมุตตมาปุญญาพุนนังคือข่าปมุจมามุขาสารนางคาตานังปูชาระเหสุป,ปรามังอภิษปูเชนย,ยังนิพานัสสัจฉิกิริยาปุณนณะสิตยาถังสัมมากิเลสมาลักษณ์ทนาสิทธิยาจากสมาตุหิอัทากุสะเลหุปะเสวะนิยังปานิหิจะปิด จาปิสารนังขมานียะเมวัตสาหิตังตังติระตังสารนังคตธรมหะระติงที่วังคณะเนสุนมัสมานาปุชิมาจะาปิสาสาตังสุปัสสนจิตตาตถานุปัรวิจาริยาสทารตาจะปุญเยนัตถะสุกเตนะสุขีพระเวตุเติเชนัตตาสจาสทาปิสุวัิิุหตุยาโยเจทะธรรมเวินายัมหิปนานาพุโตโลกุตภะ สาราปิสามัญญาโนนิยโตสุพจังตะโตตะโสปนิสัยยะจยายะยะยามปีวัตถุตเยปาริจิตโตสุปะสญญาธาคารูุตทีแปดนุนามากาลสิทธิคาถาโยจักุมาโมหมะลาปะกะโตสามังวะพุทโศกตโตวิมุตโตรมาระสาปัสสาวินมิโมจย,ยันโตปะเปิสิเขมังชนะตังวินเนยพุธทธังวรตังวรันตังศิระสานามมิโลกสารน,นาทันจัก วินากัญนาจากรตันติเจสาติชยสิทธุหนุตุสัมปัตระยาจาวินาจมินตุธรรมุทโชโยวิยะตัสสะทัสสุทสัสเสศีโลกะสาวิสุทธิมังคังนิจนิญ,ญานิโกธมัสทระสะทาริสาตาโอโหสันติกโรสุจินนทมังวรันตังศิรสานามามิโม,มหะปทาลังอุปาสันตาทางตันติเจสาวติชยสิทธุนตุสัมพัตระยาจาวินาจามินตุธรรม,มเสศนาสุขาตานุโคโยโลกะสาปาปุปา ิเลสัจเฉตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวัคขาตธรรมมังวิที่ตังการุติสังคังวรันตังศิราสานามามิพุทธมนุพุทธังสัมมาสีละทิถิงตันเจชสาเตชยสิทธุผตุสัมพันตรายาจะวินาสเมนตุปติก้ามวสวนมกการอัก กะคาถาหนโมอาหะตัวส usted, ัมมาสัมพุทธัสัะมเหจิโนหนโมุธรรมธรรมสังสวากขาตัสสะเตนิทาหนโมมหาสักสาปิวิสุทธสีจัละทิติโนหนโมโอมาตายารัตสารัตนตยาสัสสตุกังหนุมโอมากาติตัสสะตัสสาวาทุตายัสปิหนโมการะปภาเวนะวิขัจฉันตุอุปัฏฐนาทวานหนมการานุภาเวนะสุตถีโหตุสัพพทานหนุมการะสาติจินะวิทิมหิโหมิเตชวา มุทิสิบทสวดมหาสมัยสูเอวามสมุตังเอกังสัมมาสมายังพระควาสเกสูวิหารติกะปิละวัตถุสมิงมหาวนเนมาตาพิคุสังเคนะสัตทิงปัญจมตเตหิพิคุสตเตหิสะเพหิวะอรหันเตหิอัตถะสหิจาโลกัธาตุหิเทวตาเปย,ยุเยนะสันิปฏิตาโหติพระวันตังทัสสานายะพิคุสังกจ,าาจ่าทักุจตุนังสุทธาวาสัก,กายิกานัง,งเทวนังอิตาทัศสงสิ ยังโขงพระวาสกเกสุวิหรารตปิกปิลาเวทุเมิงมหาวนเนมหัตตาภิกขุสังเคนะสติงปัจจะมาติหิภิกขุสติหิสพเพหิวะอรหันติหิทัเหิจากโลกาธาตุหิเทวตาเพยุเยนะสันนิปฏิตาหุนติพระวันพระกวันตังทัศนายะภิกขุกยยนะกตตสังกัรใจยันยันนูนะวยญปิเยวะพระกวาเตนุปสสังกเมยามะอุปสังกมิตาวาพระกวันโตสันติเกปาเจกะคาถาภาเสยามาติอะตะโคตาเทวตาเสยะเสยะ ถาปินามาพลาปุร э so bon ิโสสัมมัญชิตังวาผังภาษาเรยะปสาริตังวาผางสมิเชยยเอวะเมวะสุธาวาเสสุงเทเวสุอ an ันตารหิตาภะคัมโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโกตาเทวตาภะคัมตังอภิวาเทวตาเอกันตังอัตังสุเอกันตังทิตาโคเอกาเทวตาภะคันโตสันติเกอิมังคตังอภัสสิมหาสัมมโยภวะจมิงเทวกายาสัมคาอัตคัมหิ คำหาอิมังธรรมสมัย,ยังทักขิตัยตายเยว่าอปาราชิติตาสังกันติอัทโคปาราเทวตาปะกันติตสันติเกออิมังคาถาังอาภัสสิตราพิขบุรสัมมาท่าหัง ทาหังสูจิตังอตตโนอุชุกัมมะสังสูสุสารทีวะเนตานิฆาเหตวาอินทริยานิรักขันติปันติตาติอัตโคอัปราชีวตาปัจจัันโตสันติเกอิมังคาทังอภาสรีเชตวาขีลังเชตวาปรีคังอินทขีลังโอหันจัมมาเมชาเตจารติสุธาวิมาลาจขุมาสุทันตุสุทันตาสุสุนาคาเตอัตโคอัปราชีวตาปัจจัันโตสันติเกอิมังคาทังอภาสรีเยเกจิพุทธังสารนังคั คตาสีนเตคามิสันติอปายะภูมิงปหายามนุสังเทสังเทวกายังอภิปาริสันติเตอตะกวปภักวัตวิขุพิขูอมันเตสีเพยุเยนะพิกเวทัศสุโลกาถาตูสูเทวตาสันนิปติตาหุนติตาทักตังทศนายะภิกุสังกจเจปิเตพิกเวอหิสุงตติตามัทนานัรหันโตสมาสัมพุทธเตสัมพิภคกวันตานังอิตะปม ระมาเยวะเทวตาสันิปฏิตาเอเสยยถาปีไมหังเอตารหิเยปีเตพิกเวพิขวิสันติอนนาคตามัททานังอรหันติสมมาสมุจติสัมปีพคะวันตานางเอตปะระมาเยวะเทวตาสันิปฏิตาภวิสันติเอเสยยาเสยเสยยถาปีไมหังเอตารหิอจิคิสามีพิกเวเทวกายานางนามามิยิกิตแต่ยิสามีพิกเวเทวกายานางนามามิเทศิต สามีพิกเวเทวกายานังนามามีตังสุนาถาสาธุกัรมานาสิตาโรธาพระภิสษมิมีติเอวัมพันต,ติโคเตพิกขุภคควันโตปัจจโสสุภคควาทเทวอตาเทวโจะสี่โลกมามนุสกัสสามียะถถคุมมาจะตาทัสิตาเยสิตาคิริคมพรังปะหิตตาสมาติตาปุถุสีหาวาลาสารินาโลมาโลมาหังสา พิสัมพุทโธอุทาตมะนัสาวุทธาวิปัสสนามาลาวิลาปินโยปัญจสตายัตวาวะเวกปิตาวัตเวตตุตตโตอัมันตยีสัทธาสาวเกศสัสนีระเตเทวกายาปิกันตเตวิชานาตตปิกวเตจะอัตตปะมักระุงสุตวะพุทธศาสนังอิตัปะอิสัมปาตุระหุยานังอมนุสสาสถานังตเปเกสตตามัทคุงอสตังอัฐาตตาลิจัมตัสสัตตังเอเกสัทธานังอมนุสสาสมัตถะตุงเอเปเกนันตะมัทคุงที่สา สภาพุตตาอหุงสัญจะสพังอภิยายาวะวะคิตวาวะจักุมาตโตอมตัยิสถาสาวกศสสะเนรเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถภิขบวเยหัวหังกิตยะกิตัยิสามีขีราหิอนุปภาโสสตะ สัตตาสหัสสวายาขาภุมมากับปีละวัฒนาอิทิมโตจิติมโตวันะมนตยสัติโนมัทมนาภิกมมภิกขุนังสมิติมันังสัาสหัสสเหมาวัตตยขานตะวันนิโนทิมตจิติมโตวันะมนตเยสัติโนมัมนาภิกมมภิกุณังสมิติมันังสตาขีรติสหัสสยาขานาตวันนิโนทิมโตจิติมโตวันละมันตเยสัติโนมัทัมนาภิกมมภิกุณังสมิติมันังอิเจเตโสละสัตาสหัสสายาขานัตะวันนิโนทิมนตจิติมโตวันสะมิันโตเง เวสามิตาปัจจัสตายะคาน,ะนะันตะวันนิโนทีมันตัวชิดมันตุวนั่นมันตุวยัสินมัทมนาพิกามุพิกินังจมีติมวะนังกุมพิโรราชคา,ายกิกเวปุลสันนิเวสน,น,นังพิญโยนัง สตาสหัสังยคานังปผยรูปาสติภูมิวิโรชาราคายิโกุโสปาคสัมมิติงวันังปุริมัจติสังราชทัตตารถภาษาสติกันธพานังอธิปติมหาราชายัสติโสปตปิตัสสะภาหูวุญธรรมนามหาภาไิทิมตโยชิติมตวนนามตโยยสสติโนมทธามนาวิกามุพิคุนังจะมิติงวันังทักขินังจติสังราชวิรินโหตปภาสาสติปตุงกุมพันธานังอธิปติมหาราชายัสติโสปตปิตัสสะภาหูบินทรมนามหาภาไิทิมตโยชิติมตวนนามตโยยสสติโนมทธามนาวิกามุพิคุนังจะมิติงวนัง ปชิมันจะที่สังราชวิรุปโขปัสาสตินั้นข่านนางอธิปติมหาราชยศสิโตปตปิตัสภาวุอินธามนามหพลาอิทิมันตชิติมัโตมาตัดสิท มณฑลมติยสัจินนุมทมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิตติวัณนังอุตตรัญจติสังราชกุเวโรตัสปัสสะสติยขานังอธิปติมหาราชยัสสติโสปตปิตัสสะภะวินทัมนามหาปลาอิทิมติวชุติมนติวณนมติยสัจินนุมทมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิตติวัณณังปุริมาทิสังทัตตารถุทักขิณนนะวิรุปโขปจิเมนะวิรุปโคกุเวโรอุตตรังทิสังจตารเตมหาราชสมันตาจตุโรทิสาทัตถัน และมานาอตังคุวาเกวเนกปิลวัทเวเตสังมายาวินโนทัสะอาคุวัตจานิกาทัสสามายากุเวนทุเวกุวิวิปจวิปโตสหะตันทะโนกามะเศรษฐุจกินทุวันคุติคันทุจกปานาทุอปอะมันโยจะเทวสุตโตจะมาตาลิจิตจาเสโนจะคันทพโ,นโ,โพนาโลคนาโลราชาชโนสะโพอคูปัญจสิโคเท,ทวเตมพะโรสุริยาวัชชา,าเอเต จันเยจ่าราชาโนคันตภาสหาราชุพิโมทามานาอภิกรรมูพิคุณังสมิติงวนังอัตคุภานาภาษานาคาเวสาลาสหาตัชากากัมพัลสัตตะตราอาคูบยาคาสหายาติพิยมุนาทตราราจะอาคูนาคายาส,สินโนเอ,อราวนุมหานาโคสุป,ปาคัสมิติงวังเยนาคาราชาราเทสหาสสหาหันติทิพาทิชาปักขีวิสุทธาจักคูเวหายาสา เทวนามชะปัตตาจิตราสุปนาอิติเตสะนามังอภะยันตทานาคาราชานมาสีสุปนาโตเขมามากาสีพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปะวะหยันตานาคาสุปนาสารณะมังกังสุพุทธังชิตตาปชิระหัตเทวาสมุทังอสุราสิตาภัตุโร วาสาวาเสต,เติที่มันตัวชุดยยัยสฎฐินโนยัษฎินโนกาละกัญชามหาปิสราอสุรานะค่าวาเวคาสาวิปจิตติสุจิติตจาป่าหาราโทรนัมุจิชาหัสตันจัปพาริตันนางสัพเพเวโรจานามมกาใส่นาหิตวาพลิลินเสนังอาหูพันธาพันธามุขาปะคุงสมาโยธานิพิทพัทันเตภิกุนังสม,มิติงวะนางอาโปจัป เทวาปทวีจะเทโยเตโชวายโยตถาคัมภีวารุณาวารุณาทิวาโสโมจายาสสาสหเมตากรุณากายิกาอักขเทวายาสัสสโนุทัสเตตทัศธากายาสเพนานันตวันนุอิทิมันโตชิติมันโตวันัมันโตยาสัสสโนุัมมานาภิกขมงภิกขุนังสมิติวันัง เวนทูจาเทวะสหาลีจาอสมาจ่าทุเวจาจันทสุปันิสาเทวาจันทมคุปุรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมคุปุรคิตานักตตานิปุรคิตาวะอคุมันทาวลาหักาวสุนังวาสาวะเศโทสกุกักขักุริณทัธงทศเสตตัถตากายาสเพนันันตวันนิโนทิมันโตชิติมันตัวนัมมันตุยะสติโนมัมนาอภิกรรมุภิคุณังสมิติมนังอัตคุภาสาคุเทวะเชลามัคคิ ขาวิวะอริทกาจารุชาจาอุมาปุภานิพาสินวารุณาสาธรรมาจัตจุตาจาอเนชากาสุเลยยารุปิจิราอคกูอคกูวาสะ วันนี้สีนุทัศิทธิะทัตถากายาสเพนานังแต่วันนี้นุ่ที่มันจตชิดชิมันโตวันนะมันโตยะสัติโนมธทัศมนาอภิการมุภิคูนางสมิติงวัานางสมานามหาสมานามนุสสามนุสตัตมาสกิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอักูหารโยเทวเยจะโลหิตวาวสีนุปรคามหาปรคาอาคูเทวายสัจิโนทัศิเตชะทัตถากายาสเพนานังแต่วันนี้นุ่ที่มันโตชิดชิดมันโตวันนะมันโตยะสัติโนมธทัศมนาอภิการมุภิคูนังสมิติงวัานางสุกากกรุมหาอรุณาาาออกุเวคะัสสสหท ตักใครหาปัมุขากุเทวาวิจัขนาสัทธรมมจัตขารักชามวิสัยาวิสกาจะยาสัตตินนัทยังอาคาปัจจุโนยุทิสาพระภิวัควิสันสติอทิทัศเตทัศธากายาสพินานัมตะวันนิโนที่มันตุชิติมันตุวันนามันตุยาสัตตินุมัทมนารภิกามุงพิคุณนางสมิติวะนางเขมิยาตุสิตายามักกะถากาจายาสัตตินสัมพิตาตักกากระกามาเสถาชุติมานาจัอาสาวานิมานาราลิติโนอาคุอาทะคูปารานิม มิตาทศิเตทศทากายาสเพนานันตะวณิโนที่มันตุเชติมันตุนั้นตันตุยะสติโนมัฒมนาปิกามุงพิคุณังสมิติงวันนางสันเทเตเทวานิกายาสเพนานันตะวณิโนนำมันวายเยนานาคันจุงเยจันเยธทิสารสหะปวุตหะชาติมัคคีลังโอุคตินนามานาสวังขะเขมูก้าตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรามาปรมัโตจัก กุตาอิทิมาโตสหสันนังกุมารโรติโสจะสุปะคาสัมมิติงว่านางจะหัสพรมมาโลกานังมหาพรามาพิติทัตติอุปะมันโตชุติมันโตพิสาพิมากายุยะสัสิโสทเศติทเศตถาอิสราอาคูปจัตปเจกวะสวัตติโตเตันเตสัญจะมัชโตอาคาอาริโตบริวาริโตเจเตจะ สเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรมมกีมาราเสนาอภิการมิปัสสะกันหสามมันที่ยังเอกเอถาคันหาถะพันธาถาราเคนาพันธมาทูสมันตาปริวารีธามาโวมุนจิตาโกจินางอิติตถามหาเสนโนกันหาเสนางเอเปอเปสยิปานินาตัละมหัจจะสรัางกตวนาพิราวญาถาปาวุสสะโกเกเมโคธนายันโตสวิชุโกตัต ทาโโซปจุทาวติสังกุถะอไซยังวสีตันะสัพังอภิญายะวะาวากิตรวาเจจคุมาตโตอมันแตยิสัตธาสาวเกศศาส,สนสระรเตมารเาสนพิกตาเตวิชานาถาพิโควเตจะอัตปะมะกรุงสุตวะพุทธศาสานังวิตาราเคหิปกำมงเดสังมงลมปิดอินทยงสเพ,พวิชีตัสังคามาพยาติตายสัจสินมูลทันติสหพภูเตหิส,สาวกกาเตชะนิ ชั้นในสุตตาติบุตรที่สิบเอ็ดบุตรนมังคละสุดตังอสีวนาจะพารานังปะทินานันจเสวนาปูชาจปูชานิยานังเอตมังคลมุตตังปติรูปเทสาวาโสจกปุเพจากกตาปุญญตาอัตตาสัมมาปนิทิจะเอตมังคลมุตตังพะหุสันจจสิปัญจวินโยจสุขิโตสุสิขิโตสุภาสิตาจายาวาจาเอตมังคลมุตตังมาตาปิตุอุปทานังปุตตาธาราสังฆะหูอานา กุลาจักกัมมันต์อิปัปกัมมังเอตมังคลามุตตมังทานันจะธรรมจริยาจัจยัตตะกานันจะสังก้องข้าโหอานนาวันชานิกัมมานิเอตมังคลามุตตมังอารติวิรติปะปามัชฌาปนาจะสัญญมูอปปะมาโทจะจคเมสุเอตมังคลามุตตมังคารวะจัจนิวาโตจะจจาตุถีจะกตัญญุตากาลินาธรรมะสวรังเอตมังคลามุตตมังขันติจะโลสาจะโสวสจัจสตาสัมนานันจะ ทัสสนังกาลีนะธธรรมะสากรชายอิตัมคลัมุตมังตปุจจพรหมจจริยัญจอริยสัจจานัสสนังนิพพานะนัสชิกิริยาจาอิยมังคลัมุตมังกุตสาโลกะธรรมีหิจิตตังยัสสะนากรรมปติอโศกังวิชวิราชังเกมังอิตัมคลัมุตมังอิตาทิสานิกตวานัสภัฏฐะมะระมะปะราชิตาสัพพัฏฐสูถิงคัจฉันติตันเตสังมังคลามุตมันติบทที่สองมือส่วรัตนปริยังกินจิวิตังอิทวาหูรัง วาสักเคสุวายังรัตนังปณิตังนันโนสัมมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเธรัตนังปณิตังเอเตนะสัจจินะสุวติหุนตูคายังวิราคังคมตังปณิตังยัตถชาคาสกัณยมุนิีสัมมาทิโตนะเตนะธรรมเณนะสมาธิกินจิอิทัมปิธรรมเณรัตนังปณิตังเอเตนะสัจจนะสุวติหุนตุ ยังพุทธาเศธโธปริวันณียีนางสุจริยสมาธิมานันตาวิกาญยะมาหูสมาธินาเตนะสัมโนนะวิชติอิธรรมปิธรรมเมรุตนังปณีตังเอตินะสัจเจนะสุบทิหุนตุเยปุคลาธาตัตังปัสสถาจตาริเอตานิยุคานิหุนติเตทะขิเนยยะสุขะตัสสาวกาเอติสุทินานิมหผลานิอิธรรมปีสังเครุตนังปณีตังเอตินะสัจเจนะวัตถุ สุวัตถิโหตุเยสุป,ปุสุปายุตามนัสาทันเหนานิกามิโนโคตามาสาส,าสานาะนา,ามิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะรัฐามุทานิพุติงพุนชะมานาอิธรรมปิสังเครตัตนังปณีตังเอตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนางปุรานังนาวังนัธิสัมภาวะนางวิรัตะจิตายาทิเพสภาวะจมิเตขีนะพีชาอวิรุณหิสันทานิพันติธิรายธาธรรม ยำปติโตอิทัมปิสังเครตันนังปณีตังเอิตินะสัจเจนะสุวัตถีหุนตูบทที่ที่สามบทสวดธรรมบทสหัสสวัสอัตตะเวอ,อัตตาวเวหเวชิตตังเสอยโยยาจายังอิตราปชาอัตตะทันตาสาปุสสานิจังสัญญาจะญาตาราจิโนเนวเทวคัตธรรมพัทโณนะมารูสหสัสพรมุนาชิตังปะปิชิตังกย,ยิราตถารูปัสสะชันตุโนโบทที่สี่บทสวดเ,เก็บปุตตะสูตรภาษิตมิทังเอิทเตนะภะกมันตาชานาตะ ชาณะตาปัสตาอรหัตตาสัมมา,าสัมพุทเธนะเอตาตุมเหมาอนุสาวอนุสาวเวนนามาปรมปะมาปรายามาอิติกิริยามาปิติปิตะกาสัมปทานีนามาตักกาเหตุมานญาคาเหนามาอาการะปะวิริติตะเกนามาทิตินิชามนาักขันติยามาพัพารูป,ปตายามาสมโนโนโนครุยธาตุเมเหอ,เอาตออา นาวะชายเยยานถ่ายอิเมธมากุศลาอิเมธมาสัมวชาอิเมธมาวินยุคาราหิตาอิเมธมาสมัตตาสมาธินาอาหิตายาทุกขายาสังวตันติอัตตาตุเมเหปะชะเหยียถาสยาธาตุมเ,มเหอัตนาวะชยเยา,ายาารา,ยา,าอิเมธมา กุศลาอิเมธม,มาอนนวชายอิเมธม,มาวินยูปัสถาอิเมธม,มาสัมตาสมาทินาอิตายะสุขายะสังวตันติอัะตุเมเหอุปะสัมปัชชันสัมปัชชะวิหารยาถาเตบทที่21ิบทที่สิบหบทสวดอุปะเน ยัสูปุปนียติชีวะชีวิตตัมมะปมาลุงชรูปนิตาสาณสันติตานาเอตังมะยังมรเนเปขมาโนปัญญานิกกย,ยราถาสุขาวานานิอุปนิยติชีวิตตัมมะปมายังชรูปนิตาสาณสันติตานาเอตังมะยังมรเนเปขมาโนโลกามิสังปชาหีสันติเปคโขโยธักายนายสังยามวูวาจยอาอุทะเจตาสาตังตาสาเปตาสาสุขายะหุติยังชีวามาโนปาการุติปัญญธรรมูหเหวง รักคติธรรมมจาริงธรรมโมสุจิโนสุขมาวาหาติเอสานิสังโสธรรมสุจิเนนาทุกขติงคัจฉติธรรมมจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายาปสติอัถานิพินทติทุเขเอสามะโควิสุติยาสัพเพสังขาราทุคติยถาปัญญายาปสติยถาอัถานิพินทติทุเขเอสามะโควิสุตธิยาสัพเพธรรมมาอนันตตานันตตาติอนัตตาติ ญาปัญญายะปัสติอัฏฐานิพินทติตุเขสามโควิสุทธิยาบทที่สิบหกบทส่วนอปันกัจฉาดอกอปันกัจฐานะไมเกงตุติยังอโหตติกาอิตาธัญญายะเมธาวิตังคันเหียปันนักังภหุงเวสารนังยันติปภานตานิวนานิจอารามารุขัเจตยานิมนุษย์ษาพยาตาชิตาเนตังโคสารนังเขมังเนตังสารมุตมังเนตังสารณะมาคัมมาสัพพะทุกขะปัมุจติโยยะพุทธัญจะธรรมัญจะสังฆัญจะสารนังคตโตจตาริอริยะสัจจานิสัม ปัญญายาปสติทุขังทุขาสมุปทานทุกขศาสัจอติกมังอริยันจาตอะังขีกลงทุกขูปัสสะมคันมินางเอตังโขสารังเขมังเอตังสารมุตมังเอตังสารณะมาคัมมะสัพพะทุกขาปมุจติบทที่17บทสวดพัทเทกรัตคาถาอตินังนาวาคเมยยะนปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่คำนวณถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่เกินมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะธาติตมปะหินันตังอัปตับ ปัตตันจะจะอนนาคาตังสิ่งได้รู้มาแล้วสิ่งนั้นก็เป็นนารไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนยโยนั้นจะยโยธรรมังตถ,ตถาตถาวิปัสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิทามะนุรูหไหเยกบุคคลใดเห็นแจ้งธรรมประจามะเงี้งเี้ไม่คอนแขงในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงจเจริญ ทำนั้นหนึ่งหนึ่งให้ปรุปโปรงเธออาเชวะกิจจะมาตตะปังโกชัญญามรดังสุเวเพิงทาความเพียรเสร็จในวันนี้แหละค่ะแล้วจะรู้ความใจในวันพรุ่งนัฮิโนสังฆารันเตนะมหาเสนีนะมจุนาเพราะว่าความผัดเพลียนกับมัจุไรผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหารวิมาตาปิงอโหรตะมาตันทิตังตังเวผเทกรลโตติ สันตัอจิคเตมุนิติพระมุนีผู้สงบเยี่ยเรื่องบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่แก่ค้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแหละว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชานีแลบที่18บทสวดปินหาปจาเวคณะปาฐถันชราธโมมหิชระาชตาิรังนันติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจตลุมพลความแก่ไปไม่ได้พญานิธรมมธรมโมมเหีพญทิอนัติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจตลุมพนความเจ็บไข้ไปไม่ได้บารนม มรณาธิโมมหิมรณนังอนัติแต่เรามีความตายเป็นธรรมราจะลุ่มพ้นความตายไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาวะวินาาภาวเราจะรัเมืต่างๆคือว่าเราจะต้องพาพ่าจากของและของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมสักภุมีกรรมทายาถูกกรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสารณนาเรามีกรรมเป็นของมีกรรมเป็นพื่ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรม เป็นผู้ติตามมีกรรมเป็นที่เพึ่งอาศัยยังกรรมังกริสามิกัลยาณังวาปะปะกังวาตัสะทายาธา,าพระวิสัมิระรมกรรมอันใดวา่าเป็นบุริบบบ่าวเราจะเป็นทายาคือเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นนสุดไปเอวังอัมเภหิอภินฐานปัจจาวิคตพังเราทั้งหลายคนพิจารณาอย่างนี้ทุกทุกวันเถิดบทที่สิบเก้าบทสวดเทวตาอุยโยชาณคาถาทุกขปตาจจนิทุกขพยาปตาจจนิพยาโสกปาตาจจนิโสกามนตูสเพปีปานิโนเอตวานตา เอตาวตาจําอมหิสพพตังปุญญาสัพพทังสเปเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัตธรรมตูสัททายะสีลังรักขันตูสัพพทาภาวะนาพิรตาหุนตุขจันตูเทวตาคตาสเพพุทธาภรปัตาปเจกานันจายังพลังอรหันตานันจาเตชนารักขังพันธามิสัพโส บทที่สิบทสวดเทวตาปฏิทานาคาถาอันทามยังปฏิทานาคาถาพนามาเสยาเทวตาสันติวิหาระวาสินีถูกเปทาคารีโพธิคารีะตหิงตะหิงตาธรรมทานนีนะพมันตุปุชิตาสดถิงกรุโนเตทะวิหารมัทะเลเทราจมชานาวกาจาวิคโนสารามิกาธานะ ตีอุป,อปสาสกาามาจาเตสานิคมาจอิสราสัปปานาภุตาสุกิตาพะวันตุเตฉลาพิชาเยปิจอันทัศพาวาสังเสทัชาตาอัทวุปะปาะตะะะิการติญญาในการธรรมวรังปฏิจะ,ะเตสเพปิทุกษากรณตูสังขยังถาตุจิรังสตังธโมธมัทธาราธมัมทธาราจะปุคลาสังโคผลตูสัมคว่าว่าอัายยะ จะหิตายะจะอัมเหระคตุสัพธัมโมสัพเพปิธัมมาจาริโนวุธิงสัปปาปุณณยามะธัมเมอริยปปเวเทติบทที่ยีเอบทสวสัพปาปฏิทานคาถาหันถ้มาไย่ังปฏิทานคาถาโยพนามาเสปุญญสิทานิกตตาสาย,ย,านานยานัญญานิกตตามิเนเตสัญจาภาคินุหุนตุสัตตานันตตาปันาปมาณากะขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงม่พูมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพาเจ้าได้ทำในบันนี้แหละแห่งบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว เยปยาคุณาวันตาจะไมหังปตาปิตาทโย,ยทิฐามาจะยะทิฐาวา,า,าอเยมะชัชตตะเวริโนสต,ตาติทันติโลกัสเมิงเตภุมาจะตุโยนิกาปาเจกะจะตุโวการาสังสารันตาาวาะเวคือชนเหล่าใดเป็นที่รับผู้มีคุณมีบรรดาและบิดังข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสารังไหนอื่นที่เป็นกลางและมีเวรนการตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ต้องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ ยาตัญเยปฏิทานนมเมอันุโมทันตุเตสยยังเยจิมังนภปาชานติเทวาเตสังนิเวทยุงสัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุลหนึ่งข้าพเจ้าแล้วขอสารนั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดกับสัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนดุลหนึงข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นมยาธินานะปัญญานังอนุโมทนาเหตุตุนาเหตุตุนาสัเพัตาสัทธาโหนตูดอเวราสุขาวิชีวินเคมัพปะทันจัก ปัปปนตูเตสาสาสิทธาต,ตังสู่สุภาพ,พราะเหตุเกี่ยนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วกอดสัตว์ทงจะอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเธอและจนถึงทางอันเกษินเธอขอความหวังอันดีของเจ้เหลวนั้นจงสำเร็จเทิดด้วยอนุภาพแห่งสัจจะนิพพานอนุภาพแห่งความเพียรและนิสงแห่งหการบูชาพระรัตนตรัยด้วยกัน สัตยาบุสวนมูพระสูภพระปริแลคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดณ์จงเกิดมีแก่ข้าพาเจ้าขอให้้นจากทุกข์ายทั้งปวงขอข้าพาเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดมโ,โมทนาในการสวดสัตยามนลและธรรมเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดนำโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลเพระกิ่งไรพิณามุโดยมูลนิธิสมเด็จพระยาณาสังวรว่ามวรนิเวนิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิงสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จัดสร้างขึ้นในอนาคตขอจงเปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระปฏิและขมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสําเร็จศักดิ์สิทธุป,ประการเทอญสาธุบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการส่น มนจรินจิตภาวนาขอนมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาของผลบุญสี้จิส่งถึงผู้มีจิตสธารุ่นสมมูรจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์ก,กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสาเร็จ,จเจริญรุ่งเรืองที่ข้างงานชนะต่ออุปสรรคและมันทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยทนะสารสมบัติบริบาลสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกออปัญญาญาและ,จะเจริญด้วยจตุรพิพรชยัยทั้งสี่เกิดอายุวะนาสุขขาพระเทนขออนุโมทนาบุญกับครอบครวยอีททุก่านสธ